จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า GS 855 ค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ไปไหนดีนะ แต่เหมือนว่า อีขุดเหมืองจะพอใช้ได้นะ ลองดูแล้วกันนะฮะ มีคะแนนเข้ามา 7,000 ค่ะ อยู่กับ GS 85 เว็บตรงมาเลเซียมั่นใจปลอดภัยแน่ ถอนได้แน่ แต่แว่ จะโดนแดกไหม อันนี้อีฉันไม่ทราบ ถึงได้บอกว่าไม่ต้องเล่น ไม่ต้องหัด
I got it.
คันมันสิแตกเนาะ
Let's dig up some
สีบาทแตก 2-3 หมื่นก็เคยมาแล้ว ไม่แตกเบ็ดใหญ่รัชดาลัยแบบอลังการงานสร้างหรอก ใหญ่ๆ มากสุดก็ 50 ได้ประมาณ 60,000 ได้แค่นั้นนะดีสุดละ แต่เกมนี้ตัวคูณมันเยอะไง มัน max win มัน 7,500 เท่า ก็คือแตกได้มากสุด 75,000 10 บาทนี้ แต่บอกแล้วนะว่ามันเหมือนจะดี เหมือนจะดี อีหลี อีหลอ ทุน 7,000 เอาไปแตะ10,000เลิกเลยจริงๆ สัญญาด้วยเกตของเนนารีอ่ะ ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ สวัสดีวันอังคาร 18 พย พังเย่ บ่าย 2 20 นาที 16 นาที โอ้ สู สู ปะประปาฮึบฮึบแต่10,000ไปอย่างไวจริงๆ สัญญา
The earth hides its treasures.
ทุน 7กำไร 3 ไป มา ขอเราเถอะ ให้เราไม่ได้หรือคะหรือคะ สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงมั่ง เห็นเขมรไปร้อง UN นะ ไทยเหยียบกับระเบิดใช่ไหมเขมรเหยียบตะปูจ้าห้องไห้ห้องห่ม ข่าวที่เป็นที่พูดถึงกันวันนี้ที่จริงตั้งแต่เมื่อวาน <coughs> อยากออกมาด่าเหมือนกันค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ สาขาท็อปไฮเอ็น ไปเต้นอยู่บนหลังคารถ หน้าคุณปู่ฟูจิเฮี้ยมากเลยนะ ก่อนหน้านี้นะฮะประเทศญี่ปุ่น เพื่อนกูเยอะอยู่นั่นน่ะ ตรงลอสันนี่แหละ เขาทำฉากปิด มาให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปไปเกกบาเรเกเรอยู่หน้าห้างเขา อยู่หน้าซูเปอร์เขานะฮะ ปีก่อนๆเขาเคยปิดมาแล้วนะจ๊ะทำกำแพงปิดน่ะ เขาก็คือว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะ ก็เลยเปิดออกมา เปิดปุ๊บก็มีแบบ คนดีๆอย่างอินฟูตลาดบนบ้านเราหามึง กูไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนบอกเลยตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อนฝูงทักมาถามว่าเฮ้ยมึงคนนี้ดังมากเลยเหรอ ที่ประเทศไทยนี่ เขาเป็นยังไงเฮ้อ กูก็ไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนกูเข้าใจเขาว่าตลาดล่างบ้านเรามันเป็นยังไงนะ แล้วเราก็ ไม่รู้จะอธิบายเพื่อให้เพื่อนฟังยังไงว่าคนไทยเนี่ยมันชอบเสพคอนเทนต์แบบนี้น่ะ คนแบบนี้ผู้ติดตาม8 ล้านกว่านะเว้ยเฮ้ย บ้าไปแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ ไอ้อย่างเงี้ยขึ้นโต๊ะร้านอาหารนี่ มาขอโทษขอโพยไป ตอนแรกก็เห็นยังดื้อแพ่งอยู่นะจะไม่ลบ อย่างนั้นอย่างนี้แน่ละค่ะ มึงเก็บไว้เลยค่ะ เก็บไว้เป็นตาบาป ไม่ได้ด่าแต่ตัวมึงนะคนไทยนี่มัน ด่าไปถึง เด็กก็ไม่เกี่ยวอะเนาะ ส่วนอีเมียมึงน่ะก็โตแล้วนะ ห้ามปรามผัวตัวเองไม่ได้เลยตี คือผัวเกิดปีมั่นแต่มึงก็เป็นคนถ่ายนะกูเห็นมึงเป็นคนโทรศัพท์ถ่ายนะ ห้ามกันแบบใด คนมันไม่เหมือนกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะ ถ้ามันต่างกันคนละเฉดแบบสุดขั้วเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะ เป็นผัวเมียกันไม่ได้หรอกทะเลาะกันตายห่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะ คนเรามันแอปใสได้ไม่นานหรอกเว้ย ไอ้ใหม่ๆอะไรก็ดีอ่ะ ใช่ปะล่ะ คนมันต้องประเภทเดียวกัน อีรอบเดียวกัน หรือไม่ มันจะอยู่ด้วยกันได้นั่น จะด่าก็ด่า ไอ้เจ้าตัวนั้นไม่ต้องไปพาดพิงถึงเด็กเด็กไม่เกี่ยว แต่ถ้าเกิดว่า เด็กอยู่กับ คนแบบนี้นะ ลูกจะบิดเบี้ยวไหมน่ะเป็นห่วงมาก ก็มีคนมาพูดว่าไม่เสือกเรื่องของชาวบ้านเขาค่ะกูเสือกค่ะ ไม่ไหววิบัติ ถ้ามาเป็นครั้งแรกก็ยังพอว่าที่คอนเทนต์อะไรแบบนี้ออกมานั่น ไม่รู้จะอับอายขายขี้หน้าขนาดไหนนะอายมากเลยนะ คือเมื่อหลายๆปีก่อนมันมี อินฟูนี่แหละของญี่ปุ่น เขามาแต่งตัวเลียนแบบพระ คนญี่ปุ่นก็สาปส่งนะจ๊ะ เขาบอกว่า คือคนญี่ปุ่นเขาก็อับอายคนไทยนะ ว่าทำไมอินฟูของเขามาแต่งตัวเลียนแบบพระสงฆ์ ยืนอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ นะ ตอนนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็สาปส่งคนของเขาเหมือนกัน เขาก็อับอาย คราวนี้ คนไทยก็อับอายค่ะ แต่จะมีคนชอบก็ได้ เพราะผู้ติดตามเขา8 ล้านกว่าเด้อ อาจจะมีคนชอบก็ได้หรืออาจคนอาจจะแบบว่า ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันผิดนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดี มันทำให้คนไทยโดนตราหน้านะจ๊ะ อย่างกูอย่างเงี้ย กูบอกเลยนะกูอายเพื่อน เขาทักมาถามว่าคนนี้เป็นดังมากเลยเหรอ แล้วทำไมเป็นคอนเทนต์แบบนี้โอ้ตายแล้ว ฮ่า ไม่รู้จะพูดว่าอะไร แทบแทรกแผ่นดินหมี แล้วถึงเวลามันเป็นอย่างนี้นะ คนประเทศอื่นฝรั่งเนี่ยมาเห็นการกระทำแบบนี้ มันจะตีขลุ่มนะจ๊ะ เหมารวมว่า คนเอเชียเป็นแบบนี้ เหมือนที่เขาตีขลุ่มว่า คนเอเชียผิวเหลืองผมดำเนี่ย เป็นลิงเป็นแจ๊บ เป็นคนจีนใดๆ เขาตีขลุ่ม เหมือนที่เราเห็นหัวเหลืองๆตาฟ้าๆตาเขียวๆปั๊บเราก็จะเรียกรวมกันตีขลุ่มเหมือนกับว่าเป็นฝรั่งเหมือนกัน ฝรั่งมันก็คิดว่าเรา เป็นเหมือนกันหมด หามึง พูดไปกันเท่านั้นล่ะ เห็นมีคนไทยบางส่วนนะฮะ กูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะไปขอโทษ ในเพจ สถานทูตญี่ปุ่นนะฮะ รู้สึกอับอายมาก รู้สึกเสียใจ กับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ใดๆก็จะมี คนไทยอยู่ในญี่ปุ่นขอบคุณมากเลยค่ะเห็นแบบ เขาบอกเขารับไม่ได้ แล้วเขาก็ ไป พยายาม บอกกล่าวกับตำรวจให้จับนะฮะซึ่งมันมีความผิด จริงๆมันมีความผิดนะที่ญี่ปุ่นน่ะ เป็นคดีอาญามีทั้ง จำคุกแล้วก็ปรับสูงสุดถึง1 ล้านเยน1 ล้านเยน300,000 200,000กว่าไม่รู้ว่าเงินเยนตอนนี้แข็งหรืออ่อนนะแต่สมัยก่อนมัน100 เยนเท่ากับ อ้าวเฮ้ย เท่ากับ1 ดอลลาร์ ถ้า1 ล้านเยนตีแบบนี้ก็จะประมาณ300,000กว่าแต่ตอนนี้เยนมันอ่อนอาจจะเหลือ200,000ปลายนะคะ แต่พูดเลยนะว่า200,000กว่ามันคงมีจ่าย อยากให้จำคุกมากกว่าให้มันเปลืองข้าวประเทศนู้นเล่นๆ จำคุกแล้วก็แบนวีซ่าไปเลยค่ะ แบน รู้สึกแย่มากอะ เสียใจมาก อยากจะแบบว่า อมควยหนุ่มญี่ปุ่นเป็นการชดใช้ อย่างสาสมใจ สัก 20-30 คนมาเลยค่ะ ขออายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปจนถึง30นะคะไม่เกินนี้ ดิฉันจะถวายบัวเป็นการไถ่โทษให้มันสะสม <laughs> กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ อยู่กับ GS8 นะฮะ อันนี้มาเลยไม่ใช่ญี่ปุ่นนะกะ ญี่ปุ่นนี่เป็นอะไรที่ สมัยฉันโตขึ้นมานะ สมัยฉันโตฉันเด็กๆก็40 ปีนะคะ เป็นอะไรที่แบบตอนนั้นติดมากกับการ์ตูนหมึกจีนตาหวานน่ะมึงมันเป็นอะไรที่แบบนะ การ์ตูนตาหวานใครทันมั่ง
The earth hides its
พูดเรื่องนี้ได้ก็ต้องแก่ในระดับหนึ่งอีพวก Gen X ต้น Gen Y ใดๆ การ์ตูนตาหวานนี่ มันทำให้เรารู้สึกอยากไปญี่ปุ่นอยาก เป็นอะไรที่แบบญี่ปุ่น fever มากนะฮะในตอนนั้น เอ๊ะ One more แต่ถามว่าทุกวันนี้นะ ได้ไปญี่ปุ่นสักครั้งยังก็ยังนะ ดิฉันมันเป็นคนทำเวรทำกรรมกับหมากับแมวไว้เยอะ เป็นเวรกรรมที่แบบนะใครบอกเวรกรรมไม่มีจริงก็คงจะไม่ใช่อ่ะเพราะทุกวันนี้ ที่ยังเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นบ้าเป็นบอติดแล้วไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้นี่ คอยเป็นห่วงอยู่นี่เป็นห่วงเป็นเวรเป็นกรรมอยู่ ก็เพราะมีเวรมีกรรมร่วมกันนะฮะ เป็นความคะนองในสมัยสาวๆ รู้ กำลังชดใช้เวรกรรมอยู่ ในสมัยที่อายุน้อยๆก็ยังไม่มีความคิด ไม่มีสติไม่มีความไตร่ตรอง คะนอง โฮระ ไปกันต่อนะคะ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  เฮ้ยมันไม่คิดจะไปไหนมาไหนให้กูจริงบอก เกมนี้เล็กๆแตกสนั่นลั่นทุ่งเป็นจริงได้ เป็นหลายๆหมื่นเป็นได้ แล้ว คือแบบส่วนมากมันจะแดกนะมันไม่ค่อยจะทรงดีเท่าไหร่มีความรู้สึกว่าวันนี้ทรงดีสุดละเพราะไล่ล่าตบมาแบบว่า หลายที่ยังไม่ข้ามมาเซิร์ฟมาเลยเฉยๆ ทางฝั่งไทยแม่รูดหมดแล้ว แล้วยังไง ข้ามฟากมาข้ามห้วยมามาเลก็ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วไม่อยู่ในจุกทุนแล้วอีสัตว์ อยู่ดีไม่ว่าดีเอาหีมาทรมานเนี่ยกูนี่ มันจะมีอยู่ที่เป็นแบบว่า PG เซิร์ฟใหญ่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ว่าจะเซิร์ฟไหน เซิร์ฟใหญ่สั่งปล่อยนะมันแตกทุกที่ ไล่ตบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมวันนี้มัน ไม่เห็นจะดีจริง แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะยังนะ แต่เซิร์ฟไทยแตกสนั่นลั่นทุ่งเลยนะ ในกลุ่มรู้เลยว่าแบบ10นี่แม่งแบบอลังการงานสร้างอะ ลงให้ดูตั้งแต่เช้าแล้วของวันนี้
Fantastic.
ที่มาเอาป่านนี้บ่าย 2นี่ปกติไม่เคยใช่ไหมปกติมาเช้า คือกูตบจนสะใจแล้วน่ะ เหลืออย่างกับเฮลไฮด้า สิ
Scatter. I got it.
อะไรก่อนอะไร เอ่ย
Let's dig up some treasure.
ตอนแรกๆยังดีๆอยู่นะ แล้วก็ เป็นเฮียอะไรไปเลยอยู่ดีๆก็เป็นเฮียอะไรไปเลยงง เออ มารีอาจจะยังนะบอก แล้วอีม่วงหายไปไหนอันหนึ่ง
Lucky.
ถูกให้มันคักๆหน่อยไหม อีปอบ
Scatter.
อู้ลูอีนอแตก จ้ะ แล้วยังไงจ๊ะ ถึกตอบว่าล่ะ ไหลไปมันจะเป็นเฮียอะไรวะ เกมนี้มันเป็นอย่างนี้
Earth hides its treasure.
โอ้ย
Scatter.
จ้า เนาะ จ้า จ้า
Lucky. Scatter.
เออ สงสัยก็จะไม่ร่วมโครงการมาเลย สูบร่วมโครงการกับเขาตี
Scatter.
ขอก็ขอไม่มากนะขอแค่ 3,000 ก็ไม่ให้ โอ้ ตอนแหล ทรงไม่ได้เลยตอนแรกๆเข้ามาก็ทรงเหมือนจะดีอ่ะ ช่างแม่งให้มาแดกไป 2,000 อีสัตว์หนีทรงไม่ดีแล้ว